สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ท่านที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะครับเมื่อนี้อนันต์ออนทัวร์ก็เดินทางมาบ้านหนองแคนนะครับ ตำบลศรีสุขอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะควายงามครับนี่พาเบิงตัวงัวสมือครับเอามื่อนี้สายควายนะครับเนาะพี่น้องที่ มาควายนะครับอยากเลี้ยงควายอยากเบิง อยากได้ควายแม่ใหญ่ๆงามๆจังซี่เนาะครับนี่พามาเบิงเนาะครับเนาะอยู่บ้านนี่เลยครับนี่ อู้ใหญ่ครับพี่น้อง เดินทางมากับฝนตกพอดีครับนี่ ฝนตกดีฝนตกพอดีก็เลยเอางัวเอาควายเข้ามาในห่มนะครับเนาะ นี่เขามาแต่ลางเฮียนนะครับนี่ บ่ได้อยู่เดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ควายตัวนี้ก็เป็นควายของพอสู้บ่ครับนี่ เป็นควายพอสู้นะครับก็หลายท่านหลายคนก็คือสิได้ยิน กิตติศักดิ์ศัพท์เพิ่นแล้วเนาะครับว่า พอสู้นี่เพิ่นมีแต่ควายงามๆสิเลยครับพี่น้อง ไปในสนามก็เห็นของเพิ่นเรื่อยอยู่ครับนี่ แต่ว่าแม่ยังสี่ท่านออกสนามเทียบไปพอ
ยังสารคามบ่ได้ท่าน
แม่นี่ยังพอพันสนามแล้วนะพอเนาะ ครับอ่ะครับสิพาไล่เบิ่ง ประวัติแม่นี่เนาะเป็นจังไดมาจังไดนะครับเนาะ นี่ครับ มาเบิ่งหน้าก่อนครับนี่ อู้หน้าครับหน้าใหญ่กะโหลกไงครับ กะโหลกไงหน้าใหญ่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อพูดนะครับนี่ แข้งขา ความสูงวัดเบิ่งว่าหันอยู่143 4 4 4 5เนาะ จากการกานะครับ วัดหันกับวัดบ่ได้เต็มที่ปานใดนะครับมันย่างไปย่างมาเอาวัดอีกทีนึงมึงครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวผมจะเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่หันทางกันตัวเลขมาทางพี่มั้งครับ ครับประมาณ145ครับ อยู่45ครับ มันกระเบื้องนิ่งปานใดครับมาเบิ่งดากเบิ่งหาง อู้ใหญ่ครับเบิ่งกกหางครับ เบิ่งกกหางครับ เบิ่งนม เบิ่งขาครับเนาะ ผิวดีครับผิวดี ผิวดีลำตัวดีครับ มื้อนี้พ่อสู้เพิ่นไอ้สิเปิดไอ้จักตัวครับพ่อมื้อนี้ เปิดโคมเดียวนี่บ่ครับ เปิดสองโคมนะครับนี่โคมแรกเบิ่งโคมแรกนะครับแม่นี่เพิ่นมาสายใดนะครับควายตัวนี้ครับ
เงินอุทัย
เป็นลูกของเงินอุทัยบ่ครับ แม่นี่เป็นลูกของเงินอุทัยนะครับนี่แม่ใหญ่ๆนี่ครับ บัดนี้ลูกสาวเพิ่นเด้อครับนี่
สาวพักโตได้ฟัง
พับตัวในฟาร์ม พอ150บ่ครับตัวนี้ ทับฟาร์มไหนครับมาจากฟาร์มไหนลูกมัน ฟาร์มอยู่
ของเสียส่วนน้ำห้อง
โอ้ตัวนี้ลูกพออยู่ฟาร์มของเสียโซ่น้ำพองคนนะครับนี่ เอาตัวของว่าพี่ครับบัดนี้ อู้ใหญ่ครับใหญ่งาม ประเภทสวยนี่ยกให้เพื่อนเลยนะครับเนาะ นี่ครับนี่ มันอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะฝนตกเลยบ่ออกคอกครับนี่พี่น้อง เอามาเบิ่งช่วงหนาขาครับ ช่วงมะพร้าวครับช่วงหนาขาใหญ่ครับ กีบเล็บใหญ่ ปานกินสร้างครับนี่ เล็บหนาใหญ่ครับเล็บหนาใหญ่ เล็บหลัง กะใหญ่ครับนมสีเต้าสวยๆเลยครับห้อยลูกดูดอยู่ ตัวนี้ลูกที่ไหนเพิ่นครับตัวนี้ ลูกแรกเลยเนาะลูกจักเดือนแล้วครับนี่ ลูก5 เดือน ท่านขึ้นไปครับท่านติดสัตว์ไป
ครับเนี่ยครับ
สมมาดิ
โอ้ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
ข
สองรอบใช้ใบใช้
อใบผสมนะครับพ่อใดครับในทอง
ของยิ่งใหญ่
ทับเจ้ายิงไงไปเอาครับเดี๋ยวเบิ้งใบเนาะครับเนาะ ลูก5 เดือนทับแล้วครับเดี๋ยวผ้าเบิ้งใบครับ
3 เดือน
ไม่ใหญ่ครับใหญ่งาม งามครับเป็นนี่งามงาม ไปเพียสายแม่พันธุ์อีกแม่นึงนะครับเนาะ เพื่อนนี่เป็นลูกของเงินอุทัยดิ นี่ครับลูกของเงินอุทัยครับนี่ มี145บวกแน่นอนเลยครับนี่มี145บวกเลยครับนี่ เที่ยงเลยอะไรผมน้อยๆนี่ครับเนี่ย โอ้นี่ครับในทองนะครับเนาะ ในทองนี่เจ้ายิงใหญ่ครับจากบุญเกิดฟาร์มนะครับเนาะ ตัวนี้ดีกีแคม แต่จะเข็มขัดหน่อยเนาะ จากสมัยเนาะจะแคมเพิ่นนะ
บ่ได้
โอ้นี่บ่
ครับบ่ได้ตัด
ซีสนามครับ
สีสนามครับ
ดีกีแคมซีสนามโอ้สวยเติบ ตัวนี้อันลูกยิงใหญ่มาสายใดเนาะครับนี่
จะใส่ห่างหน้าพ่อ
สายพ่อเพิ่นเป็นสายใดฮะ
แม่งามตาดิ
นี่เด้
อันนี้อันซื้อเจ้าของงวดหรอวะนี่ครับนี่
บ่ทั้งใจนะข้อ ใหญ่
อ๋อนี่ครับบุญเกิดฟาร์มเนาะ
งามนา นี่
นี่ครับ
แม่งามตานั่น
ลูกในท้องนะครับลูกในท้องตัวนี้เนาะเอาเบิ้งมือทับนะครับเอาเบิ้งมือทับนะ ทับวันที่24บ่ครับเนี่ย
นี่ครับ
4 พฤศจิกา
24 พฤศจิกายน63มือคลอดกับตุลา64
63
โอเค
ครับมีใบมีเบอร์ไม่หลอดนะครับตัวนี้ครับนี่
นี่ไม่เบอร์ไม่
มีเบอร์มีหลอดเรียบร้อย
เนี่ยมีเบอร์ไม่หลอด
หลอดครับ มีหลักฐาน
มีเบอร์ ให้พี่น้อง โทรสอบถามเลยเนาะนี่ครับนี่ว่า
สอบถามเองก็ได้
นี่เบอร์โทรว่าได้ทับจากได้ทับพอนี้หลีบอแม่นี่นะครับเนาะครับแม่นี่มีหลักฐานครับ
นี่หลักฐาน ผ่านแล้ว
พฤศจิกาธันวามกรา
3 เดือน
เดือนพฤศจิกุมภา
กุมภาครับ
มัน4 เดือนแล้วครับเนี่ย
3-4 เดือนนี่แหละ
นี่นะ 3 เดือน
4 เดือน
ครับแม่น
3
4 เดือนนี่ละ
อ่ะครับ 4 เดือนน้ำเฮานี่แหละครับ 4 เดือนน้ำเฮานี่เนาะ
เมียนครับ
3 เดือนกว่า
ครับ4 เดือนน้ำเฮานี่ครับ
ครับ
ควายนี่ก็อยู่จักเดือนครับ10 เดือนแม่นบ่
กล้วย10 เดือนครับท้อง10 เดือน
ควายท้อง10 เดือนครับนี่
10 เดือน
เอาขอราคาหน่อยครับอันนี้แม่ใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่
ราคาแม่ลูกเปิดไว้70
70เท่าไหร่ครับ
700,000
700,000ได้ซื้อบ่ครับ
ครับ
แม่นี่กับลูกเนาะครับเนาะกับลูกกับในท้องนี่ครับเพิ่นเปิดไว้700,000
ครับ
บาท
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
นี่ครับ
โชว์ของงาม
อู้ ประเภทใหญ่ยาวนี่บ่ต้องห่วงครับนี่ลำตัวดี เอาฝนเริ่มซ่าแล้วครับนี่สามารถโชว์ข้างนอกนี่ครับลองจูบมาข้างนอกครับนี่แดดอันแสงดีๆนี่ อู้งามงามครับ สายเงินอุทัย สายเงินอุทัยครับเอาเบิ้งบัตรโชดครับตำนี้มีหมองตำนี้บ่ครับนี่มี
บ่มีครับรับประกันตำหนิ
ตำนี้นี่รับประกันเลยเนาะครับถกทื่นถอนหมอกมัน มันหลอกมันลูกภายนอกภายในครับนี่ครับลูกตัวแรกเพิ่นเนาะครับเนาะ ลูกตัวแรกนี่ครับ ลูกพออยู่ในฟาร์มของฟาร์มใดครับนี่ ชูเจริญฟาร์ม บ่พอตัวนี้ไหมครับ
พอตัวนี้ของ ฟาร์มของเสียโซ่น้ำพอง
โอ้ของเสียโซน้ำพอง
แม่นครับ
นะครับ พอตัวนี้ของเสียโซน้ำพองนะครับเนาะนี่ลูกตัวแรกของเพิ่นนะครับเนาะ แต่ว่าตัวที่สองมีใบมีเบอร์มีหลอดครับนี่
เพราะว่าเขาซื้อแม่นางน้อยมาจากเสียโซ่
อืม
เสียโซ่แล้วกลับไปทับให้
ครับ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 โอ้
มาเลี้ยงอยู่ในบ้านเขา
เอาแจ้งถึงนกเก้าแล้วพี่น้องวันนี้
เลี้ยงธรรมดา
ไอ้นี่อยู่กินหญ้าบ้านแบบนี้เลยป่ะครับนี่
กินบ้านๆนี่ละ
โอ้ให้เฟี้ยงให้หญ้าแบบนี้เหรอจี อันนี้ด้วยครับคอกเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็คอกพอสู้นะครับเนาะพอสู้ครับนี่กันทราวิชัยนี่ครับ หลายท่านหลายคนก็เคยเห็นงัวเพิ่นคุ้ยเพิ่นเนาะครับที่เอาไปภายในสนาม แต่ว่าตัวนี้เพิ่นยังพันในผ่านสนามครับนี่ ยังพันผ่านสนามอุ้ยเงาครับเงาเงาตัวนี้เงา
ไป700,000ราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้
700,000นี่ห้องไว้เนาะพอเนาะ
ครับ
เออ
700,000ห้องไว้ครับนี่
หน้าคอกได้
อ่ะพี่น้องอยากได้เนาะครับเนาะ สายคุยใหญ่สายคุยงามเนาะครับอยากได้สนใจ มาเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งเอาอยู่ไอ้หน้าคอกเลย มาบีบมาบับมาบายมาจับเบิ่งเอาครับนี่ มันเป็นยังไงเนาะครับ เห็นจะในภาพมันขึ้นในภาพบอสนะครับนั่น ผมว่ามันเห็นตัวจริงครับก็ในรูปด้วยครับนี่
ชมหน้าคอกได้
แม่งามครับ พอไอ้ ตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องมักพ่อใดก็จะค่อยใช้เอาเนาะ ได้ไปเป็นเจ้าของครับ
ดีดอกลูกเยา
เง่าครับเง่าเง่า โบเลียงเง่าเลยครับ
กันเงา
คันแบบนี้เพิ่นก็บ่เข้าสนามเนาะมันไง <laughs> มันงาม ทรงนี้บ่เข้าสนามได้อพี่น้องทรงนี้
เดี๋ยวออกมาอีกทีตัวนั้น ออกมาทำไม
<laughs> เอาวันนี้มีสองโคมให้เบิ่งเนาะ อ่ะพี่น้องนี่โคมแรกครับ โคมแรกที่สวยแม่ลูกครับ700,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่อู้ครับ
เย็นกว่า
เห็นแต่เห็นแม่พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับงามๆมันยาวตัวนี้ยาวเนาะ ได้ยาวขาดีแข้งดี เล็บงามครับ
ลูกไปใส่ได้เลย
ลูกก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
คนไทยจึงบึ้มมาเลย
ถ้าเบาเลี้ยงแยกนี่
แยกมันเขาเจ้าให้ 15ลูกมัน
จัง ให้150,000แล้ว
150,000แต่ว่าบ่
บ่พันปล่อย
ปล่อยได้เพราะว่าต้องรอแม่ท้องใหญ่ก่อน
พอห่วงแม่อยู่ โอ้ รอให้แม่
ท้องใหญ่
พร้อมสิออก
ท้องสิออก
จังค่อยสิปล่อยลูก ครับ150,000แล้วครับเพิ่นให้มาแต่บ่ทันได้ปล่อยเพราะว่ารอให้แม่มัน ท้องเต็มทีก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เพิ่งจะได้ 3-4 เดือนนี่เนาะ
15 เดือน กว่าอยู่ดอก
บ่ครับแม่มันท้องนะ
โอ้แม่มัน 3 เดือนกว่า
เออครับ ตัวนี้
นี่นะ5 เดือน
ตัวนี้5 เดือนกว่าแม่กระท้อง3 เดือนกว่าสิเข้าซี่แล้วครับนี่ การรับประกันให้ตำหนิทุกหมองเลยเนาะ โค่นเขานี่งามเลยครับ
ผลก็ดี
ข้วยตัวนี้เขางามครับนี่
บ่มีตำหนิเลย
เขางามหนาหนาใหญ่ครับหน้าผากบานข้วยถึง เขางามเขาคือข้วยถึงเนาะ เขาสวยเลยครับนี่ เขาสวยเลี้ยวงามครับนี่คน หน้าผากไง เอาแม่พันธุ์ตัวหนึ่งครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกตัวหนึ่งที่ดีตัวหนึ่งนะครับเนาะที่เห็นมาเนาะครับเนาะ ถือว่าใส่ได้นะครับแม่นี่ ราคาของห้องอายุ700,000พร้อมลูกในทองนะครับ โอ้กำลังกินน้ำ <laughs> เมื่อฝนสีดีบ่ขั้วกินน้ำแต่เช้านี่ผู้เฒ่าว่าหรอกว่า <laughs> นี่สีแรงบ่ <laughs> เอาบดีกันแรงนะครับปีนี้ นี่ครับอยากได้เพื่องามนี่ เบิ่งเอาเลยนะครับเนาะ งามแท้งามแท้งามวานะครับเนาะพี่น้องเนาะ
โทรลงไป
ครับเบอร์โทรผมสีลงไว้นี่แหละครับ
เดี๋ยวสิลงเอาแม่นั่นก่อน
ไปเบิ่งแม่ที่สองตัวนะครับเนาะ
ผมที่ละ
มาเบิ่งโคมที่สองครับบาดนี้ โคมนี่ลูกใดมันลูกที่ไหนมันครับโคมนี่
ลูกที่สามครับ
โคมนี่ลูกที่สาม ลูกตัวที่สามมันลูกผีลูกแม่ตัวนี้โอ้ลูกแม่ครับโอ้หนักดัก ด่างามก็แม่ตัวนี้ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
สายดาวเหนือมาเนี่ยครับ
ตัวนี้โอ้ภาษาดาวเหนือ ถ้าญาติเพิ่นถ้าญาติสายนี้เนาะดาวเหนือนี่เนาะ ตัวนี้มาสายดาวเหนือนะครับเนาะนี่
หน้าตา
พูดนา
สวย
พูดเนาะ
ยิ้มเลยยิ้มลูก
3 เดือนไหมครับเนี่ย
ชอยิ้มยิ้มยิ้ม
3 เดือนน้ำเฮานี่เนาะ
จับนี่ซะก่อน
โอ้เขาข้องามครับตัวนี้เนาะ เขาข้อเขาหัวงามครับนี่นะครับนี่ ช่วงหัวช่วงข้อสวยเลยครับเล็บ เล็บคล้ายๆแม่นะครับนี่ เอาเบิ้งวัดความสูงให้เบิ้งครับ138เดี๋ยวเบิ้งอยู่นี่นะครับเนาะ แต่ผมจับลงเพียงตาผมว่า103ตรงไหมครับ เอา139ครับ เฉียด140เอาแม่นี่นะครับ มาเฉียด140นะครับเนาะ ต้องย่อลงมาอย่างน้อยระดับตานะครับแต่มันนั่นมี45กลัวๆด้วยครับแม่นั่น มี45กลัวๆเพื่อ146 47พุ่นนะครับแม่นั่น น้ำมันก็ดีเนาะครับบัดเบิ่งใบดีนะครับเนาะ เอาเบิ่งต่อนะพี่น้องเนาะ เบิ่งต่อครับเอาเบิ่งแม่โคมที่สองครับโคมนี่ ลูกก็งามลูกผิดเมียพร้อมครับแม่วัดให้เบิ่งหันเนาะครับเนาะแม่139 139 140นี่นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับโคมนี่ โคมนี่ไป200,000ครับราคาห้องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ราคาห้องครับพี่น้องอยากได้สามารถ โทรมาเช็คสอบถามต่อรองได้นะครับเนาะหรืออยากมาจับมาบายมาลุมมาค้ำมึงเอากับสามารถมาได้นะครับมาบ้านไหนครับพ่อ
น้องแค้น
บ้านหนองแค้นตำบ
สีสุข
ลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ออกจาก ไอ้กันทละไปทาง เชียงยืนเส้นทางนี้นะครับเนาะ
ประมาณ2 โล
ประมาณ2 โลเลี้ยวขวาเข้าบ้าน
ประมาณ2 กิโล
เลี้ยวขวาเข้ามา2 กิโลครับประมาณนี้นะครับเนาะ มื่อนี้เปิดไป2โคมครับ
ไปประกวดแข่งกันเดี๋ยวไปจับให้ได้ไปประกวดแข่ง
ส่งเพื่อนส่งเพื่อนนั่นแม่
บ่บอกให้นะ
บ่บอกพ่อใหญ่บาดอยู่
700,000ครับนี่ว่าแม่นี่โคตรเลยครับเนี่ย โคตรงามเลยครับเนาะบ่ว่าสิเป็น เบิ่งได้หมดนะครับบ่ว่าสิเป็นหน้าเป็นข้อเป็นขา เป็นการยืนเป็นท้ายนะครับเนี่ย สวยหมดแม่นี่ครับแม่นี่700,000พร้อมลูกนะครับเนาะ ครับนี่พร้อมลูก700,000แม่นั้นเพิ่นเปิดไป200,000ครับแม่นั้นครับมื้อนี้2โคมพาพี่น้องเบิ่งใหญ่ๆงามๆครับ สำหรับสายคุ้ยนะครับ มาก็อยากให้มาต่ออยู่หน้าคอกไปแล้วเนาะ มันจะค่อยได้รูปได้ใบเอาเนาะครับเนาะ พี่น้องมาต่อมาเบิ่งมาเว้ากันเอาอยู่หน้าคอกไปแล้วครับ จะค่อย <laughs> ไม่ค่อยได้รูปได้ใบได้ครับเอา ครับต่อกันอยู่พี่นะครับก็สามารถต่อได้สุดโตนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้สุดโตนี่ครับแม่นี่ครับ200,000ครับพร้อมลูก ลูกมาสายไอ้ดาวเหนือบ่ก็ครับเนี่ย
สายดาวเหนือ
นี่ครับลูกตัวนี้มาสายดาวเหนือนะครับ ตัวนี้ทองก็โอเคครับ แม่นี่ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับนี่ ถามว่าขึ้นอีกถือว่าผ่านเนาะครับสองแม่นี่ครับนี่สองโคม
แม่นี่ มีประจำเดือนแล้ว
ขึ้นแล้วบ่ครับ
มีประจำเดือนออกมาอย่างน้อยแล้วว่าท่านได้ทำ
แม่นี่ก็เริ่มสิสัตว์เริ่มเป็นสัตว์แล้วเนาะ
เริ่มเป็นสัตว์แล้ว
แม่นี่เริ่มเป็นสัตว์แล้วเด้ครับนี่แม่นี่เริ่มเป็นสัตว์แล้วพี่น้องได้ไปก็ คือหาพ่อไปเลยครับเตรียมพ่อไปเลย เบิ่งการส่งลูกเพิ่นนะครับนี่การส่งลูกเพิ่นก็โอเคครับ
เยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โชว์โชว์
การ <laughs> โอ้บอกยิ้มได้ดิ
ดาวเหนือยิ้มก็เปลี่ยนว่ายิ้มยิ้มยิ้ม
สายดาวเหนือ ยิ้มใส่กล่องมึงนี่ละ
ยิ้มแม่
โอ้นั่นบ่โอ้ยังสั้นบ่
ยิ้มหน่อยเนี่ย
มันเป็นสั้นบ่ง้อยิ้มอ่ะง้อยิ้ม
ยิ้มหน่อย
สวยครับ
คนก็ยิ้มไปหมด
คนก็ยิ้ม
ยิ้มทั้งคนทั้ง
ครับสวยสวยสวยงามงามแม่นี่เนาะ แม่นี่อ่างเลิกครับแม่นี่อ่างเลิกประเภทแม่นี่ได้ความเลิกเนาะ ได้ความเลิกความสูงก็ ให้เพิ่นไป140แล้วเนาะการวัดมันก็สิยึกยักยึกยักมันบ่ครับการวัด ก็สิอยู่140นะครับปากเป็นว่า145พุ่นละ <laughs> เอาผู้ปากเป็นเนาะ นี่ครับนี่ เอาแม่นี่รองลงมาครับ200,000แม่นี่ราคา200,000นี่ก็คือต่อได้เหรอครับต่อได้ ค่าห้องไว้ครับ คันอยากให้ดีก็พี่ละครับโทรมาบ้านเจ้าอยู่ไสพี่มาลูบมาค้ำเบิ่งบ่ายมาเอาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะมันค่อยคักเนาะ
บอกง่ายพร้อม
เออ ก็สิต่อกันได้อยู่ดอกเนาะ
แต่ว่าท่านนี่ต่อ
<laughs> ต่อได้ต่อรองกันได้นะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ลูกสาวนะครับ สองโคมนี่ลูกสาวทั้งสองตัวนะครับลูกสาวทั้งสองตัวครับนี่ แม่นี่โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยิ้ม
ผมหัวเต็นคุ้ย
ยิ้มพี่ก็ได้
มันเป็น145เนาะมันต้อง147พวกนี้
ผมว่า147
ผมว่า147ไปเนี่ย
แม่นครับ
เนาะ
แม่น
เนี่ยครับน่ะ ผมว่า147จะคักเนี่ยคัน ผู้ลางคนก็สิว่า150พุ่นแหละเนาะ
ผู้เขาหลายว่า
คันผู้เว้าหลายนี่ว่า150เด้อครับ
โอ้พอดีคือเพิ่นเคยซื้อน้ำ
เนี่ยการวัดมันก็เข้ายืนอยู่มันก็วืดไปวืดมาบ่ล่ะ
เบิ่งโตเขาตาดีกว่าถ้าเบิ่งในรูปสิบ่เท่าใด
แม่นแม่นแม่นควายตัวนี้ตัวจริงนี่ยาวครับตัวจริงใหญ่ยาว ในรูปอาจสิบ่ คักปานใด <laughs> ยาวยาวครับเบิ่งหางมันเลยครับ
แทกใส่กันกับรถเนี่ยยาวซ้ำกันกับรถ
เหยียบที่ซ้ำรถไปเลยครับ เหยียบที่ยาวซ้ำรถไปแล้ว
ขนาดลูกแรกกับลูกสองลูกสามนี่ซ้ำใด
มันสิไปควายมันสิไปใหญ่สุดอยู่ลูกที่สามเนาะ
แม่นครับ
หลังจากลูกที่สามที่สี่มันสิเปลี่ยนออกทั้งข้าง
แม่นครับ
ครับแต่ว่าความสูงนี่พันได้อยู่ได้พี่น้องนี่ครับนี่ สำหรับสายควายเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ สำหรับสายควายกับผ้าเป็นเบิ่งแต่ความงามนี่แหละ งามงามครับอ่ะครับคลิปนี้นัดนี้ ผ้ามาบ้าน มาเบิ่ง กล้วยพอสู้นะครับเนาะ ก็มีสองราคาครับสองคม พี่น้องมักคมใดก็ติดต่อมาได้เนาะครับเนาะนี่ เบอร์นี้บ่ครับนี่เบอร์เขียนให้ไว้บ่นี่
เบอร์นั่นก็
แม่นเบอร์นี้บ่พอ
ก็ได้
มีสองเบอร์
เอาขอเบอร์นะครับบอกเบอร์นะครับ
0833
0833
5722
5722
50
50
พอสู้
พอสู้อันเบอร์นี้เลยครับนี่
เบอร์นี้ลูกไส้
เบอร์นี้ลูกไส้
เออ
087 217 4453 สองเบอร์นี่โทรติดเบอร์ใดก็ได้นะครับทั้งสองเบอร์ ครับโอ้มาจับมาลูบมาบ่ายมาค้ำเหงาได้อพี่น้องนี่ แม่นี่มันเห็น ในกล้องเนี่ยสิบ่ซ้ำไหนได้แต่ว่าเห็นตัวจริงนี่มันเต็มตามือกือเลยครับ
จับได้ไปบ่ได้เสียตังค์หรอก
เบิ่งได้ทั้งสี่ด้านเลยตัวนี้เนาะบ่จะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังครับด้านช่วงล่างนี่ยังเบิ่งได้นะครับเนาะเบิ่งแนวล่างก็ได้ครับเนี่ยสวย อ่ะครับพัน ขั้นสิเว้ากันในสนามนี่ก็ว่า150เนาะคันเห็นกันในสนาม อันวัดเบิ่งนี่อยู่150ประมาณ 157 58นี่ ส่วนในลูกที่3มาแท้150 เนาะครับ
ในก็ ขั้นหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันแถวชี้นึงดิ
ตัวนี้บ่ครับ
เออแถวชี้นึง
มันเต็มที่ไทยพอ
แถวชี้มัน3 ปีกว่า
โอ้แคลซี่นี่3 ปีกว่านี่ครับ
ลูกหนึง
ผู้เชี่ยวชาญนะครับเนาะนี่พ่อสู้นี่ครับเพิ่นเลี้ยงควายงามมาแต่ใดครับนี่
แถวหกมันจะได้ลูกสอง
โอ้
แถวเต็มก็ลูกสาม
แถวเต็มลูกสาม คือเต็มทีงัวควายแล้ว
เออ
จากหันคือออกทางข้างบ่พอ
แปดเหลี่ยมเออเต็มเลย ลูกสาม
อ่ะนี่ครับได้ความรู้ไปนำได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งควายงามได้ความรู้ไปนำล่ะผู้อยากได้ซื้อควายงามๆก็ นี่ครับลูกเพิ่นนะครับเนาะ ครับเพิ่นอ่ะครับคลิปนี้นั่นนี่ก็สิจบอยู่นี่นะครับเนาะ พี่น้องอยากได้ก็ทักมาตามเบอร์ผมจะขึ้นอยู่นี่นะครับเนาะเพื่อว่าบางคน ฟังนำบ่ทันจดเอาบ่ทันครับผมจะขึ้นไว้หน้าจอนี่นะครับเบอร์เนาะ นี่ครับ
ลูกก็หน้าตาสวยดีดอก
นี่แม่อู้
แม่อยู่
ช่วงบักพร้าวเพิ่นไหมครับช่วงหน้าไหมกวางไงครับ
ไว้เออ
กวางไงงามอีหลีครับนี่แม่นี่เนาะ เอามาเบิ่งตัวจริงเอาพี่น้อง สิบตาเห็นบ่ทอมือค่ำเนาะ มาค่ำเอาค่อยคักเนาะ สิบตาเห็นบ่ทอมือค่ำนี่ครับประเภทเป็น ประเภทคำโบราณมันว่าใหญ่ดีหนามันแล้วครับเนี่ยแม่นี่ ใหญ่ดีหนามันนะครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ เอาท้ายแล้ว <laughs> เศร้าตกฝน <laughs> เอาเขาเก็บเลยครับบัดนี้
แสนห้าเนี่ยผมปั้นนอกเมื่อนั้นเด้ บอกว่าสิปาดกล้วยอย่างเดียวเลย
ไปไม่เด้อเหมือนเด้อซื้อฟาร์ม